ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ไผ่นอพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮา บ่นอ ทำนองลายลองลายเศร้า ฟังแล้วเหงา คิดฮอดแม่พอ สะกิด ใจให้คิดต่อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับอุ๊ย <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นี่ บรรยากาศป่ายางนะครับ ตอนนี้ ผมนะยังอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เรามาดู สวนแปลงใหม่อีกหนึ่งแปลงของเราที่เรากำลังขุดสระอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสระใหญ่ นะครับส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นคลองไส้ไก่ นะคลองไส้ไก่นี่ก็ จะอยู่รอบสวนเลยนะครับจะทำรอบสวนเพื่อ อป้องกัน สัตว์เลี้ยง หรือว่า พูดง่ายๆว่าเหมือนเปรียบเสมือนรั้วเลยนะ นี่เปรียบเสมือนรั้วเลยอยู่รอบเลยนะครับ คลองไส้ไก่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเข้ามาตรงนี้ อันนี้กระเพาะไก่นะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับตรงนี้ก็จะเราจะขุดไปลึกเนี่ยประมาณสัก อ่าหกเมตรนะครับลึกหกเมตรกว้างก็ประมาณ ยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ยาวก็ประมาณสิบเมตร นี่ ตรงนี้เนี่ยรถแมคโครเนี่ยต้องลงไปขุดข้างในนะครับ ต้องลงไปขุดข้างใน นี่ก็เคลียร์พื้นที่ทางนี้นะครับ ที่นี่คืออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง นะครับผมก็ ถ้าใครที่เคยติดตามอยู่ ที่แปลงนี้แต่ก่อนก็จะเป็น ป่ายางนะครับ ป่ายางไอ้ที่ต้นไม้ใหญ่ที่เห็นล้มเนี่ยอันนี้เป็นต้นกฐินเทพานะครับ ซึ่งอ่าเป็นไม้ที่อยู่ริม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 รั้ว นะครับพอเราขุดเนี่ยเราก็ต้องเอาออกเดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่เอา ส่วนทางโน้นที่เห็นรถกำลังบรรทุกอยู่ก็เป็นลากยางนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูบนนี้ก่อน นะฮะ หลายคนก็จะถามว่า ผมปลูกอะไร นี่ทางนี้ก็จะเป็นคลอง นะครับเพื่อกันแดดอันนี้น้ำจากที่ตรงนี้ที่ข้างๆเนี่ยผมก็ขุดให้ติดชนกันเลย ก็จะเป็น อ่า พื้นที่นี้ก็จะจะจะติดต่ออาณาเขตติดต่อกัน นี่นะครับ ทางนู้นก็จะยาวไปนู่น นี่ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเฟสสอง <laughs> สวนเกษตรนอกโรงเรียนเฟสสอง อยู่ที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับพี่น้อง นี่ นะฮะ ตรงนี้ก็จะน่าน่าจะได้สักประมาณอีกสัก สองสามวันนะกว่าจะเสร็จเนี่ยสระนี่นะครับรวมถึงรวมไปถึงการเคลียร์พื้นที่ต่างๆอันนั้นเป็นมอไซค์ประจำตำแหน่งนะครับของประธานนะฮะ เฮ้เห็นไหม <laughs> รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง <laughs> เฮ้ โอ้รุ่นนี้หายากนะฮะนี่ Honda Dream นะฮะตัวนี้เปิดเพื่อระบายอากาศนิดนึง นี่นะครับ ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงและเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ